สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกับเจ้าของบอร์ดตัวนี้กันนะครับ Carver Emerald Peak
Carver Emerald Peak.
อันนี้บอร์ดชื่ออะไรนะครับ
Emerald Peak ครับ
Emerald Peak ของ Carver นะครับ
Carver ซี
อ่า
เซเว่น
<laughs> เห็นลุงตู่ <laughs> ทำไมถึงซื้อตัวนี้ครับ
ไกล
ชอบตรงไหนครับ
ๆเออเป็นบอร์ดตัวที่สองครับ ตัวแรกเป็นแลนแล้วก็ลองลองได้ลองมาหลายตัวแล้ว แล้วก็ชอบ feel ของ Carver ซี เซเว่น มากที่สุดอืมเพราะว่ามันเลี้ยวได้เยอะ
อ่า มันเลี้ยวได้เยอะโอเค
อืมครับ แล้วก็เอาไว้ carve สนุกครับ แต่หลังๆมาก็เริ่มชอบอยากอยากมี ซี เอ็กซ์ ไว้ snap เล่น
เปรียบเทียบให้ฟังหน่อยครับ ระหว่าง ซี เอ็กซ์ กับ ซี เซเว่น ครับ
เอ่อ ซี เซเว่น มันเลี้ยวได้แคบกว่า แล้วก็ไวกว่าเนาะหน้าแต่
ครับ
ซี เอ็กซ์ มันจะแข็งกว่านิดนึง แต่ว่าแต่ว่า ซี เอ็กซ์ จะถ้าได้เอาไว้เล่นแบบ snap เล่นอะไรอย่างเงี้ย เล่นท่าได้ปั๊มมันจะทนกว่าทนมือทนตีนกว่าแต่ว่าถ้าอันเนี้ยเล่นบ่อยๆ
อืม
ก็จะสปริงจะย้วย อืม ก็จะต้องบำรุงรักษากันพอสมควร อืม
โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นการสัมภาษณ์เอ่อเจ้าของบอร์ดนะครับ
อืม
แต่ไม่อาจจะเปิดเผยใบหน้าได้
เพราะว่าเหนื่อย
<laughs> เพราะว่าเหนื่อย <laughs> โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
วันนี้จะล้มให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวนี้ผมจะล้มให้ดูอีกรอบ เอาเลขแปด
อ๋อ
Carver ตัวนี้นะครับ ก็รู้สึกว่ามันเลี้ยวได้แคบมาก เวลาเลี้ยวก็ง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็เวลาเล่นไปนานๆก็เริ่มรู้สึกว่าสนุกเหมือนกันกับตัวนี้นะครับ น่าจะเหมาะกับคนที่ชอบเลี้ยวในวงแคบนะครับ เพราะว่าตัวระยะทักก็ สิบหก นิ้วครึ่งนะครับ ก็ทำให้สามารถเลี้ยวได้แคบ สำหรับคนที่ชอบเลี้ยวในวงแคบก็น่าจะชอบตัวนี้เหมือนกันนะครับ ตัวบอร์ดก็จะมีความ curve concave สูงนิดหน่อย ไม่ไม่สูงมากครับ เหยียบออกแรงได้กำลังดี แล้วก็ตรง tail tail เป็นหางปลา
อ้าว <laughs> snap อีกกู
ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะไปพบกับใคร บอร์ดตัวไหน รอชมได้ในคลิปหน้านะครับ